เป็นช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนะคะดิฉันขอแนะนำให้ท่านนะคะได้รู้จักความเป็นมาของ IDG คืออะไรนะคะโดยดิฉันเองเนี่ยนะคะจะขออนุญาตส่งเวทีนี้นะคะให้กับคุณธนาครกมลเปรมปิยกุล Founder IDG Thailand Creator Hub ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับผมก็สวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านในห้องนะครับแล้วก็ทางผู้ชมทางบ้านทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ขอบคุณทางสถาบันเพิ่มนะครับที่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นนะครับผมก็ธรากรกมลเปรมปิยกุลนะครับเป็น Co-founder ของ IDG Thailand Creator Hub นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนในช่วงแรกนะครับมานำเสนอนะครับแนวความคิดว่า IDG คืออะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ตัว IDG นะครับหรือย่อมาจากว่า Inner Development Goal นะครับถ้าเราดูจากคำเนี่ยเราจะคุ้นๆว่า IDG จะมีความใกล้เคียงกับคำว่า SDG นะครับ IDG Inner Development Goal เนี่ยหรือคำนิยามของมันนะครับ Transformational Skill for Sustainable Development สิ่งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็คือถ้ามองย้อนไปครับอย่างคำว่าตัวของ UN เนี่ยได้ประกาศเรื่องเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนหรือ UNSDG เนี่ยเมื่อปี 2015 ใช่ไหมครับโดยมีเป้าหมายว่าในปี 2030 เนี่ยมีบรรลุการเป้าหมายการบรรลุการเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งหมดเนี่ย 17 เรื่องด้วยกัน แต่ตอนนี้ครับผ่านไปครึ่งทางแล้วก็ค้นพบว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายหรือแนวโน้มของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยยังไม่บรรลุผลนะครับดังนั้นเมื่อประมาณปี 2019 นะครับที่ยุโรปนะครับก็ได้มีกลุ่มคนนะครับได้ร่วมกัน ตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดการเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายนอกเนี่ยไม่บรรลุผลเนี่ยมีพื้นที่ไหนหรือที่ไหนที่เราจะต้องพัฒนาอีกจึงเป็นที่มาของการร่วมกันสร้างสรรค์ Co-creating IDG หรือ Inner Development Goal เกิดขึ้นนะครับโดยมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาสังคมนะครับรวมกว่า 4,000 ท่านนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันพัฒนาแล้วก็ค้นพบขึ้นมาว่าการที่จะพัฒนาเป้าหมายอย่างยั่งยืนเนี่ย มนุษย์หรือผู้คนนะครับหรือผู้นำเนี่ยจะต้องมี skill ในการพัฒนาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับมีกลุ่ม Founder นะครับที่ร่วมกันตั้งคำถามนี้แล้วก็ทำงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งนักวิชาการจากมหาลัยชั้นนำนะครับของ Harvard นะครับรวมถึงนักพัฒนามนุษย์แล้วก็นักพัฒนาสังคมนะครับของ MIT หลายท่านด้วยกันนะครับได้ร่วมกันทำงานวิจัยครั้งนี้เป็นเวลาประมาณ2ปีเต็มนะครับ และก็องค์กรที่ได้เริ่มต้นนะครับก็มี Initiative Partner นะครับซึ่งเป็นองค์กรด้านพัฒนาความยั่งยืนได้ร่วมมือกับองค์กรภาคการศึกษาต่างๆที่ยุโรปนะครับรวมถึงองค์กรด้านสถาบันการศึกษารวมถึงด้านเอกชนก็ได้ให้ความสนใจอย่างนี้นะครับ จนเป็นที่มาของ Inner Development Goal นะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงว่าทำไม Inner Development Goal เนี่ยจะสามารถตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับอันนี้ขออนุญาตนำสไลด์มาจากของ Moving Forward ของอาจารย์ขุนพลนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยที่มีทั้ง 17 เป้าหมายเนี่ยจะมองได้ว่าเป็นการพัฒนาให้โลกอย่างยั่งยืนหรือเป็นเรื่องของภายนอกของโลกของเราที่มันจะต้องดีขึ้นนะครับดังจะเห็นได้ว่าในแต่ละมิติเนี่ย ข้อ 1 ถึงข้อ 5 จะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับผู้คนและสังคมนะครับ พอมาถึงข้อ 7 ถึงข้อ 11 ก็จะเป็นเรื่องระบบของเศรษฐกิจและก็ความมั่งคั่งนะครับ และส่วนข้อ 6 ถึงข้อ 6 และ 12 13 14 15 เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทรัพยากร แล้วก็ความยั่งยืนของธรรมสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และข้อ 16 และ 17 นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนหรือกระทั่งเป็นเรื่องของภายในมนุษย์ หรือความยั่งยืนนั่นเองนะครับ จากตรงนี้ครับถ้าเรามองดูนะครับ เป้าหมายทั้งหมดนี้ทำไมเราต้องมุ่งหมายที่จะพัฒนาสิ่งนี้ มันเกิดการตั้งคำถามครับว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าโลกไม่ไปสู่การพัฒนาที่แก้ปัญหาทั้ง 17 มิติเหล่านี้เนี่ยความสุขที่แท้จริงน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก และถ้าเราแบ่งกันเป็นระดับของพื้นที่ในการพัฒนาเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าข้อ1ถึง10เนี่ยจะเกี่ยวกับผู้คนนะครับก็คือสังคมแล้วก็ผู้คน ส่วนระดับข้อ 11ถึง15 นั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม 16 17เนี่ยเกี่ยวกับด้านจิตใจหรือจิตวิญญาณนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดจากเป้าหมายที่เห็นว่าถ้าเกิดในปี 2030 เนี่ยถ้าเราไปไม่ถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก